สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ กับพบกับเอเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ ส่วนเอนะคะ ยังไม่หายไข้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หายไปหลายวันแล้วก็เลยรีบมาอัปเดตนะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหายกันไปนะคะ แล้วก็จะเอ๊ะจะสงสัยว่าเอ เอหายไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเอไม่สบายนะคะ เสียงก็ยัง น้ำเสียงก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้ก็ จะพยายาม พูดเท่าที่ที่พูดให้ได้ดีที่สุดละกันนะคะ วันนี้นะคะเอจะนำคำถามต่างๆที่เพื่อนๆ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการมาทำงานต่างประเทศ อยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องวีซ่าแล้วกันเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เรื่อง การทำวีซ่าเข้ามาทำงานในนิวซีแลนด์นะคะ หรือประเทศอื่นๆก็ตามนะคะ มีคำถามหนึ่งที่ถามเยอะมากๆ อยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์ มาทำอาชีพอะไรก็ได้ ตำแหน่งอะไรก็ได้ ทำได้หมดเลย ไม่เกี่ยงงาน อายุเยอะแล้ว รับไหม เอ่อ ไม่มีประสบการณ์ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แต่ว่ามีความขยันอดทน ไม่ว่าจะเก็บขยะ ล้างจาน ทำสวน ทำฟาร์ม ทำความสะอาด ทำ cleaner โรงแรม เป็นผู้ช่วยกุ๊ก ทำงานในร้านอาหาร ทำอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ฉันขอให้เข้ามา ฉันทำได้หมด คือทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆก็บอกกันมาแบบนี้หลายคนมากๆนะคะ คือตรงนี้เออยากจะ มาอธิบายให้เพื่อนได้ฟังกัน มีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ก็คือเออยากจะให้เพื่อนๆได้มาทำงานต่างประเทศกันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า เรื่องที่ติดปัญหานะคะ มันจะมีเรื่องที่สำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง การขอวีซ่าเข้ามา บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการขอวีซ่าเนี่ย มันยากเย็นยังไงหรอ ฉันขอให้ได้มา ทำงานอะไรก็ได้ไม่เกี่ยง ซึ่ง เอก็พยายามตอบแล้วนะคะ ตอบแต่ว่าก็ยังไม่ทั่วถึง แล้วก็เพื่อนๆก็ยังคงไม่เข้าใจนะคะ วันนี้เอก็เลย จะมา อธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่าการที่เราอยากจะมาทำงานต่างประเทศ มันจะต้อง เริ่มจากตรงไหน เราจะต้องเอ่อไปเช็คอะไรตรงไหนก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็เข้ามาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ซื้อตั๋ว ก็มาทำงานได้แล้ว เอขอบอกตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดนะคะ คือทุกประเทศนะคะ การที่จะเข้ามาทำงานต่างประเทศในแต่ละประเทศนั้นน่ะ ต้องทำวีซ่าทำงานนะคะ แล้ววีซ่าทำงานก็มีขั้นตอนของมันเยอะนะคะ เยอะแยะมากมายแต่ละประเทศก็ต่างกันด้วยนะคะ วันนี้เอจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพิ่มเติม ถ้าเราอยากจะมาทำงานต่างประเทศเนี่ย เราไม่เกี่ยงงานก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำอย่างไร เริ่มต้นอย่างไรก่อนนะคะ เอก็ไม่ได้ดับฝันทุกคนนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวิธีนะคะ มีหนทางของมันเองนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องทำวีซ่าทำงานใช่ไหม อันดับแรกคุณก็จะต้องเช็คนะคะ คุณสมบัติของคุณก่อนนะคะ คือแต่ละคนเอก็ไม่ทราบว่าแต่ละคนมีโปรไฟล์อย่างไรนะคะ เรียนจบอะไรมา ทำงานอะไรมา มีประสบการณ์อะไรมานะคะ ก็ให้เพื่อนทุกคนเช็คตัวเองก่อนนะคะว่าตอนนี้ตัวเองมีคุณสมบัติในสายอาชีพงานนั้นหรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าใครที่จะมาทำงานในนิวซีแลนด์จะต้องทำวีซ่าทำงานมาในสายอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เขากำหนดไว้ในอาชีพนั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ เอจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นอาชีพเชฟนะคะ ถ้าใครบอกว่ามีประสบการณ์การทำอาหาร ทำอาหารเป็น เคยทำงานร้านอาหาร เคยทำงานที่บ้าน ธุรกิจครอบครัว หรือว่าทำงานโรงแรมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเช็คนะคะ คุณสมบัติในการที่จะสมัครเข้ามาทำร้านอาหาร ก็ต้องสมัครในตำแหน่งเชฟนะคะ จะสมัครมาในวีซ่าตำแหน่งอื่นไม่ได้นะคะ ก็คุณสมบัติแรกๆที่เราจะต้องเช็คที่จะต้องมีนะของตำแหน่งเชฟนะคะ ก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะคะ อย่างเช่นเรียนจบทางสายโรงแรมมาทางการทำอาหารค่ะกรรมการโรงแรมมานะคะ แล้วก็มีการผ่านงาน ผ่านงานตรงนี้นะคะ นิวซีแลนด์เขากำหนดจะต้องผ่านงานโรงแรมนะคะ หรือภัตตาคารหรือเป็นสถานที่เป็นธุรกิจที่เชื่อถือได้ แล้วก็สามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เขากำหนดไว้นะคะ ก็จะต้องมีประสบการณ์ สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะคะ หรือมากกว่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เลย ก็ตรงนี้ก็จะไม่สามารถยื่นในคุณสมบัติของเชฟได้นะคะ และตัวต่อไปนะคะก็จะต้องมีใบทดสอบฝีมือแรงงานนะคะ ของประเทศนิวซีแลนด์เขาจะกำหนดก็คือมีการทดสอบจากกรมแรงงานนะคะ วัดฝีมือแรงงานให้ได้ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนด ให้ได้คะแนนที่เขากำหนดและให้ผ่านนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็คือจะใช้ไม่ได้นะคะ หรือเราสามารถไปทดสอบฝีมือแรงงานจากสถาบันของเอกชนนะคะ ที่เขาเปิดสอนอการทำอาหาร แล้วก็จะมี การวัดระดับฝีมือแรงงานตรงนี้นะคะ อย่างเช่นครัววันดีนะคะ แล้วก็แต่ละสถาบันตรงนั้นต้องเช็คดีนะคะว่าสามารถที่จะใช้กับประเทศนิวซีแลนด์ได้หรือเปล่านะคะ ส่วนสถาบันครัววันดีนะคะ เคยใช้มาก่อนนะคะ แต่ว่าณปัจจุบัน เอไม่แน่ใจว่าเขายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ก็ต้องตรวจสอบให้แน่นอนก่อนนะคะว่าแต่ละสถาบันยังยังคงใช้ณปัจจุบันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่นอนก็คือมีของกระทรวงแรงงานนะคะ ของกรมแรงงาน แล้วก็ของโรงแรมดุสิตธานีนะคะ ที่ยังใช้ได้อยู่ ตัวต่อมานะคะที่เป็นคุณสมบัติของเชฟที่จะต้องมีนะคะ ก็คือจะต้องมีการยื่นภาษีถูกต้องนะคะ ยื่นประกันสังคมถูกต้องนะคะ ในระยะเวลาที่เราทำงานมา เพราะว่าเขาจะเอารายละเอียดเกี่ยวย้อนหลังเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะคะ ประมาณหกเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะต้องมีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายภาษี การจ่ายประกันสังคมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเคร่งเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายภาษีมากๆค่ะ ส่วนถ้าใครที่เรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงนะคะ จบมาจากโรงแรมดุสิตธานีเนาะ เกี่ยวกับคหกรรมการโรงแรมการทำอาหารนะคะ หรือจากสวนดุสิตนะคะ สถาบันราชภัฏสวนดุสิต หรือสถาบันอื่นที่เขาเปิดสอนเกี่ยวกับคหกรรมการโรงแรม จบทางด้านอาหารมาโดยตรง ตรงนี้ก็คือสามารถยื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในตำแหน่งเชฟนะคะ ที่ เอ ยกตัวอย่างในตำแหน่งเชฟตรงนี้ก็คือ ถ้าคุณมีประสบการณ์ทางด้านเชฟ ผ่านงานมานะคะ เรียนจบมานะคะ มีใบทดสอบฝีมือแรงงานนะคะ คุณก็มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนที่สามารถที่จะยื่นวีซ่าขอมาทำงานในตำแหน่งเชฟที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้นะคะ และอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะต้องหางานนะคะ หานายจ้างให้ได้นะคะ แล้วก็พูดคุยติดต่อกับนายจ้างเกี่ยวกับข้อตกลงสัญญาว่าจ้างให้เรียบร้อยนะคะ และเมื่อเราได้นายจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะทำเรื่องเตรียมเอกสารยื่นวีซ่าได้นะคะ ส่วนการยื่นวีซ่าแต่ละประเภทนะคะ ก็จะต้องมีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนเรื่องวีซ่าทำงานตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงการยื่นวีซ่าด้วย เดี๋ยวเอจะทำอธิบายในคลิปต่อต่อไปแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทำงานต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆจะต้องเช็คคุณสมบัติของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าคุณเพื่อนมีคุณสมบัติอะไรบ้างในตำแหน่งที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นที่ถามเข้ามาเยอะอีกอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ พนักงานทำความสะอาด cleaner ในโรงแรมนะคะ คือตรงนี้นะคะ เอขออธิบายเพิ่มตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะคะว่าที่เอทำงาน ที่เอสามารถทำงาน cleaner โรงแรมได้เพราะว่าเอมีวีซ่าอยู่แล้วนะคะ มีวีซ่าเป็นวีซ่า work visa เป็น open visa สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ เอได้วีซ่าติดตามมาจากแฟนของเอนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามา อยากจะทำงานในในในสายโรงแรมก็คือ cleaner ทำความสะอาด ห้องพักโรงแรมเนี่ยก็คือจะต้องมีวีซ่าเข้ามาให้ได้ก่อนนะคะ และถ้าเพื่อนๆยังไม่มีวีซ่านะคะ แล้วก็จะยื่นสมัครตามโรงแรมเนี่ย เขาอาจจะไม่สามารถที่จะรับเพื่อนๆมาทำงานได้ ก็คือเพื่อนต้องขอวีซ่าวีซ่าทำงานนะคะ ในสายโรงแรม ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆคนใดที่จบ เพื่อนๆคนใดที่จบในสายโรงแรมนะ เกี่ยวกับการทางด้าน roommate ทางด้านเป็นแม่บ้านอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์นะ แล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพ มีการผ่านงานมาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะลองยื่นดูได้ก็คือ แต่ว่าก่อนที่จะยื่นเราก็ต้องหานายจ้างให้ได้ก่อนนะคะ และปกตินะคะ ตอนนี้ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย ในตามโรงแรมต่างๆนะคะ ก็คือโรงแรมของเขาอาจจะไม่ได้เป็นโรงแรมใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะรับพนักงานที่มีวีซ่าอยู่แล้วที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์อยู่แล้วนะคะ จะไม่ค่อยรับมาจากนอกประเทศนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ทำวีซ่าให้ เขาจะไม่สปอนเซอร์ทำวีซ่าให้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะทำงานนะคะ ก็คือจะต้องมีวีซ่าเข้ามาได้ก่อนนะคะ ก็คือสรุปว่าที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่า อยากจะมาทำงาน <laughs> ขอมาทำงานอะไรก็ได้ ขอให้ได้มาทำได้หมดนะคะ ตรงนี้ก็เอก็อยากให้ทุกคนได้มานั่นแหละ แต่ว่าการทำวีซ่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นอุปสรรคนั่นแหละ ก็คือค่อนข้างยากนะคะ ค่อนข้างยากนะคะ ในการทำวีซ่าทำงานนะคะ การวีซ่าทำงาน คุณจะต้องเช็คคุณสมบัติตัวเองตรงกับอาชีพที่คุณจะยื่นวีซ่านะคะ อยากจะยื่นเชฟก็ต้องเช็คคุณสมบัติของเชฟว่าคุณมีคุณสมบัติครบไหม อยากจะทำงานฟาร์ม คุณก็ต้องเช็คคุณสมบัติว่าคุณมีคุณสมบัติเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าทำงานฟาร์มหรือเปล่านะคะ ก็คือแต่ละสายอาชีพนะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติของตัวเอง จะต้องมี การผ่านงานมานะคะ มีเอกสารให้ครบถ้วนนะคะ จึงจะสามารถยื่นได้ ไม่มีวีซ่าอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแบบว่าขอทำวีซ่าอะไรก็ได้ ขอเข้ามาเพื่อที่จะหางานในนิวซีแลนด์ ขอให้จะขอที่จะให้ได้งานทำในนิวซีแลนด์ไม่มีนะคะ ไม่ไม่แบบว่าเหมือนบางประเทศที่เขาเปิดนะคะ อย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นที่ว่าเปิดสอง สอง week เอ่อสองอาทิตย์ให้เข้ามาเที่ยวนะคะ แต่ว่านิวซีแลนด์ทำไม่ได้นะคะ ไม่มีแบบนั้นนะ ไม่มีแบบว่าวีซ่าเปิดเอ่อสิบสี่ วันแล้วเข้ามามาท่องเที่ยวงี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีวีซ่าทำงานก็คือไม่สามารถที่ทำงานถูกต้องตามกฎหมายในนิวซีแลนด์ได้นะคะ ก็คือผิดกฎหมายนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาตอบคำถามตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ไขข้อข้องใจกันนะคะว่า เอ๊ะ อยากจะมาทำงาน อยากมาอาชีพอะไรก็ได้ ขอให้ได้มาเถอะนะคะ เอก็มาเคลียร์ให้เพื่อนได้ฟังกันเพิ่มนะคะว่าต้องทำวีซ่าทำงานในสายอาชีพนั้นๆ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ดีก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินเข้ามาไม่ได้นะคะ คุณจะต้องทำวีซ่าทำงาน คุณจะต้องมีนายจ้างก่อนด้วยนะคะ มีนายจ้างเขาตกลงทำสัญญาว่าจ้างงานกันเรียบร้อย แล้วก็ถึงจะมีการเตรียมเอกสารเพื่อที่จะยื่นขอวีซ่านะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แล้วจะมาทำงานได้ แล้วจะมาขอวีซ่าได้ไม่มีนะคะ ส่วนวีซ่าประเภทอื่นที่สามารถเข้ามาทำงานได้ไหมนะคะ อย่างเช่นวีซ่านักเรียน ถ้าเพื่อนๆขอวีซ่านักเรียนเข้ามาได้ก็สามารถทำงานได้ไม่เกินอาทิตย์ละ ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็คือการทำวีซ่านักเรียนก็ต้องดูเงื่อนไขคุณสมบัติของการทำวีซ่านักเรียนอีกด้วยนะคะ ว่าจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเพื่อนๆจะขอวีซ่านักเรียนเข้ามาได้เลยก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือมันก็ต้องมีความยากของมัน มีขั้นตอนของมันนะคะ ส่วนวีซ่าอีกตัวหนึ่งที่เอมีอยู่นะคะ เป็นวีซ่า partner นะคะ คือเพื่อนทุกคนจะต้องมีคู่ก่อนนะคะ ก็คือจะต้องมีแฟนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ที่เขามีวีซ่าเป็นวีซ่าหลักก่อน แล้วเราก็สามารถที่จะยื่นเป็นวีซ่า partnership นะคะ ติดตามแฟนเรามาได้นะคะ ก็เขาก็จะต้องมีการเช็คความสัมพันธ์ของเรานะคะ มากมายเลยนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะ ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งคบกันวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์จะขอมาได้ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องมีระยะเวลาการคบหากันจริง เขาก็ต้องแบบเช็คได้จริงนะคะว่าเราคบกันจริง เราเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่านะคะ หรือบางคนมีแฟนเป็นคนกีวีที่นี่นะคะ คนนิวซีแลนด์ก็สามารถที่จะทำมาได้ในลักษณะ partnership เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการคบหากันอีกนะคะ เพราะว่า immigration เขาก็ฉลาดมากๆนะคะ เขาไม่ได้ให้วีซ่าง่ายๆนะคะ คือต้องเช็คว่า ความสัมพันธ์จริงไหม คบหากันจริงไหม บางคนอยู่แล้วคนคนละประเทศอย่างเงี้ย ก็ต้องเช็คให้แน่นอนด้วยนะคะ เอไม่ได้ดับฝันเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะอธิบายให้เพื่อนได้ฟังกันมากขึ้นนะคะว่า อยากจะมาทำงานต่างประเทศ มันก็ต้องมีความยากในตัวของมันนะคะ จะต้องทำวีซ่าทำงานนะคะ ต้องมีนายจ้าง จะต้องมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดนะคะ ถึงจะสามารถยื่นวีซ่าเข้ามาได้ ไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินเข้ามาได้เลย แล้วก็บอกว่าฉันมาทำงานอะไรก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆมีวีซ่านะคะ วีซ่าทำงาน บางประเภทก็เจาะจงให้ทำงานนั้นได้แค่อาชีพเดียวไม่สามารถทำงานอื่นได้นะคะ ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ อย่างเช่นอย่างเช่นอาชีพเชฟ เขากำหนดให้อยู่บริษัทนั้นบริษัทเดียวได้แค่ในตามในวีซ่าก็คือต้องอยู่ในบริษัทนั้นห้ามไปทำที่อื่นในระยะเวลานั้นพร้อมๆกันก็คือถือว่าผิดกฎหมายนะคะ แต่ละวีซ่าก็มีความแตกต่างกันไปก็ต้องเช็คกันดีๆด้วยนะคะ ส่วนวีซ่า Open Visa ก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คลิปวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็พอเพื่อนๆสงสัยกันเรื่องการทำวีซ่านะคะว่าถามเข้ามาเยอะมากๆว่าอยากจะมาทำงานเหลือเกินถามเอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เอก็อยากให้ทุกคนมานะ แต่ว่าเอก็พยายามทำความเข้าใจตอบคำถามเพื่อนอธิบายเพื่อนฟังแล้วนะ แต่เพื่อนก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่นะ ก็คือต้องทำวีซ่าทำงานตามคุณสมบัติของอาชีพนั้นเข้ามาก่อนนะคะ ถึงจะสามารถมาทำงานในนิวซีแลนด์ได้นะคะ ส่วนใครมีวีซ่า Open Visa นะคะ สามารถทำงานอะไรก็ได้นะคะ คือไม่มีจำกัดเลยนะ วันนี้เอก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยหายดีสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เสียงจะแบบเหนื่อยๆแหบๆอยู่นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าของ เอ ด้วยนะคะ แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เอ ด้วยนะคะ ถ้า เอ หายดีเมื่อไหร่นะคะ จะรีบมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะคะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย